สวัสดีค่ะ ที่ลูกค้าเห็นนะคะ อันนี้เป็นมะพร้าวพันธุ์น้ำหอมนะคะ วันนี้เราจะจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ นี่นะคะ ลูกค้าที่ได้ไปนะคะ ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เป็นต้นที่งอกแล้วไม่สั้นนะคะ ความยาวเนี่ยเกิน 70 เซนนะคะ นี่นะคะลำต้นแข็งแรง ต้นแม่พันธุ์นะคะ เป็นต้นแม่พันธุ์ที่อายุ 20 ปีขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพันธุ์จะสมบูรณ์ ลูกจะสมบูรณ์ แล้วก็พันธุ์ไม่กลายนะคะ เป็นมะพร้าวพันธุ์น้ำหอมนะคะ เป็นพันธุ์ที่นิยมในอำเภอบ้านแพ้วเราเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาจะส่งให้กับลูกค้านะคะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ อันนี้เป็นลูกละ 60 บาทนะคะ อันนี้เป็นหน่อต้นพันธุ์นะคะ ต้นละ 60 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมส่งนะ ถ้าเกิดสนใจนะคะ ก็รีบรีบจองได้เลยนะคะ ตอนนี้ราคามะพร้าวอ่อนนะคะ มะพร้าวอ่อน อยู่ที่น่าจะ20บวกแล้วนะคะ ตอนนี้ราคามะพร้าวกำลังขึ้นนะคะ เป็น มะพร้าวน้ำหอมนะคะ ต้นแข็งแรงใบสวยนะคะ